สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 26 เดือนพฤษภาคมปี 2024 นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคสกายใกล้กับเขตเมืองเมียงมูนะครับ นี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 ที่ผ่านมา กองกำลังทหารมินองลายมีกันประมาณ 75 นายบุกเข้าโจมตีค่ายกลุ่มเยาวชนที่อยู่ทางเหนือของเมืองเมียงมูนะครับ กองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมาทำให้ทหารมินองลายกลุ่มนี้เสียชีวิตไป 15 นายแล้วบาดเจ็บอีกหลายนายนะครับที่เข้าไปเผาค่ายกลุ่มเยาวชนแต่น้องๆเยาวชนหลบหนีออกมาจากค่ายก่อน แล้วมาร่วมกลุ่มกันเพื่อเฝ้าดูกองกำลังทหารมินลายกลุ่มนี้ที่เข้าไปในค่ายกลุ่มเยาวชนนะครับ น้องๆเยาวชนมาวางแผนกันประมาณ 150 นายแยกกันเป็น 3 กลุ่มเฝ้ากองกำลังทหารมินลายกลุ่มนี้ที่เข้ามาทำร้ายค่ายกลุ่ม PDF นะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินลายทั้ง 60 นายอยู่ในค่ายกลุ่ม PDF ยังออกมาจากพื้นที่ไม่ได้นะครับเนื่องจากน้องๆเยาวชนแวดล้อมกองกำลังทหารมินลายที่เข้ามาทำร้ายบ้านพี่น้องประชาชนหรือเอาไฟจุดเผาค่ายกลุ่ม PDF น้องๆเยาวชนแวดล้อมกองกำลังทหารมินลายยังออกมาจากพื้นที่ไม่ได้นะครับแต่ทหารมินลายทั้ง 60 นายเมื่อวานนี้ในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆจะเดินเท้าออกมาจากพื้นที่น้องๆเยาวชนเฝ้าอยู่ตามข้างทางใช้ปืนเล็กปืนน้อยถล่มใส่พวกมินองลายอย่างหนักมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้ทหารมินองลายได้รับบาดเจ็บแล้ววิ่งหนีเข้าไปในค่ายกลุ่ม PDF ที่เอาไฟจุดเผานะครับ ตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายยังออกมาจากพื้นที่ไม่ได้นะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนโกรธแค้นพวกมินองลายที่เข้ามาทำร้ายบ้านเรือนเผาค่ายกลุ่ม PDF ทิ้งที่อยู่ในเขตเมืองเมียงมูนะครับ หลังจากนั้นในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆกองกำลังทหารมินองลายเรียกกำลังเสริมทางอากาศใช้เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตี ทำให้กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นเสียชีวิตไป1นายบาดเจ็บอีก3นายนะครับทหารมินองลายใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีอย่างหนักประมาณ2ชั่วโมงยิงจรวดใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้กลุ่มเยาวชนถอยทัพออกไปจากพื้นที่ ที่เฝ้าโจมตีกองกำลังทหารมินอ่องลายทั้ง60 นายนี้นะครับแต่น้องๆเยาวชนก็ต้องถอยออกมาจากพื้นที่นะครับเนื่องจากทหารมินอ่องลายใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีอย่างหนักเพื่อจะมาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองที่ติดอยู่ในค่ายกลุ่ม PDF แห่งนี้ในเขตเมืองเมียงมูนะครับทหารมินอ่องลายเสียชีวิตไปประมาณ15 นายตั้งแต่วันที่ 23 ที่ผ่านมา เมื่อวานนี้เสียชีวิตอีกจำนวนมากนะครับต้องใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเอง เพื่อจะออกไปจากพื้นที่แห่งนี้นะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายไม่มีทางเลือกต้องใช้เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีช่วยแล้วถอยทัพออกไปจากพื้นที่จนได้นะครับแต่น้องๆเยาวชนตอนนี้กำลังจะวางแผนกันเพื่อจะบุกเข้าโจมตีฐานทัพพวกมินอ่องลายที่อยู่ในเขตเมืองเมียงมู จะไม่ให้กองกำลังทหารมินอ่องลายมาตั้งฐานตั้งสถานีต่างๆที่อยู่ในเขตเมืองเมียงมูนะครับเวลาเข้ามาอยู่ในพื้นที่พี่น้องชาวบ้านบาดกลัวกับพวกมินอ่องลายชอบมาขอกินหมูหมาเป็ดไก่พี่น้องชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งถ้าไม่ซื้อกับข้าวอาหารการกินกับพวกมินอ่องลายก็จะข่มขู่ข่มเหงพี่น้องประชาชนหรือจะเอาไฟจุดเผาบ้านเรือนนะครับกองกำลังทหารมินอ่องลายกลุ่มนี้โหดร้ายกับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในเขตเมืองเมียงมูนะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดตั้งแต่วันที่ 19 ที่ผ่านมา กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่นร่วมกับทหาร KNLA บุกเข้าโจมตีฐานใหญ่พวกมินอ่องลายฐานโปชิมูที่อยู่ติดกับแนวชายแดนใกล้กับตำบลโคกไกนะครับ มีกองกำลังทหารมินอ่องลายประจำการอยู่ในฐานประมาณ60 นายแล้วทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนใช้โดรนเข้าโจมตีใส่ฐานทัพพวกมินอ่องลายอย่างหนักนะครับแล้วทางภาคพื้นดินบุกเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินอ่องลายกลุ่มนี้ในช่วงเวลา 4 โมงเย็นของวันที่ 19 ที่ผ่านมา เช้าของวันที่ 20 กองกำลังทหารมินอ่องลายหลบหนีออกไปจากฐานแล้วทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนเข้าไปเคลียร์ในฐานในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับ แล้วไปเจอใส่ทหารมินอ่องลายที่หลบหนีออกไปจากฐานไม่ได้ประมาณ7 นายยังไม่เสียชีวิตนะครับ ส่วนที่เสียชีวิตประมาณ20 นายนอนอยู่ในฐานแห่งนี้นะครับ กองกำลังทหารมินอ่องลายทิ้งพวกพ้องตัวเองไว้อยู่ในฐานนะครับทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนเข้าไปเคลียร์ในฐานไปเจอใส่อาวุธกองกำลังทหารมินอ่องลายประมาณ50 กระบอกแล้วลูกกระสุนอีกจำนวนมากนะครับ เมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมา ทหารมินองไลกลุ่มนี้หลบหนีเข้าไปในป่านะครับ แล้วทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนเฝ้าทุกเส้นทาง เพื่อป้องกันกองกำลังทหารมินองไลจะหลบหนีเข้าไปในเขตตำบลโคกไก่นะครับกองกำลังทหารมินองไลเดินเท้าออกมาจากป่าแล้วไปเผชิญหน้ากันกับกลุ่มเยาวชนมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกครั้งเช้าของวันที่ 21 ในช่วงเวลา 10 โมงกว่าๆกองกำลังทหารมินองไลกลุ่มนี้ ที่หลบหนีเข้าไปในป่าแล้วออกมาเดินอยู่ตามท้องถนนประมาณ 20 นาย แล้วทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนแวดล้อมกองกำลังทหารมินองไลไม่ยอมสู้ที่ไปเจอกันอยู่ข้างทางนะครับ แล้วทหารมินองไลกลุ่มนี้ถูกจับกุมอีกประมาณ 30 กว่านายนะครับ ในพื้นที่ตำบลโคกไกหรือฐานโปชีมูตอนนี้กลุ่มเยาวชนร่วมกับทหาร KNLA ยึดได้สำเร็จแล้วกองกำลังทหารมินองไลทั้งหมดประมาณ 60 นายถูกจับกุมทั้งหมดนะครับตอนนี้ทหาร KNLA ร่วมกับกลุ่มเยาวชนจับกุมพวกมินองไลไว้อยู่ในพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นเช้าของวันที่ 22 ที่ผ่านมากองกำลังทหารมินองไลรู้ว่าพวกพ้องตัวเองถูกโจมตี ใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตียิงจรวดประมาณ 7 ลูกทำให้พี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไป 2 คนบ้านเรือนได้รับความเสียหายเกิดขึ้นฐานโปชีมูก็เป็นฐานใหญ่นะครับแต่กองกำลังทหารมินองไลสู้กับกลุ่มเยาวชนไม่ได้ก็เลยยอมแพ้เสียชีวิตประมาณ 20 นาย แล้วถูกจับกุมทั้งหมดประมาณ 48 นายด้วยกันครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงใกล้กับแนวชายแดนก็ยังสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่จังหวัดมะเกลใกล้กับเขตเบิงสีลินนะครับนี่ก็ยังมีกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่น เฝ้าดูกองกำลังทหารมินองไลกำลังจะขนเพชรขนพลอยเพื่อจะออกไปยังเขตมะเกลนะครับมีกองกำลังทหารมินองไลประมาณ 80 นายแยกกันเป็นหลายกลุ่มเฝ้าเวรยามอยู่ในพื้นที่ต่างๆแต่กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่นไปดักซุ่มโจมตีกองกำลังทหารมินองไลที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่นะครับในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆของเมื่อวานนี้ กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่นที่ซุ่มอยู่ตามข้างทาง ยิงปืนเล็กปืนน้อยถล่มใส่พวกมินองไลอย่างหนักนะครับหลังจากนั้นกองกำลังทหารมินองไลก็ยิงปืนตอบโต้ออกมาจากพื้นที่ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 40 นาที ทหารมินอ่องลายที่กำลังลาดตระเวนอยู่ต้องวิ่งหนีออกไปจากพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นที่เฝ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ปืน RPG หรือปืนคกยิงถล่มใส่พวกมินอ่องลายอย่างหนัก ที่กำลังขนเพชรขนพลอยออกไปจากพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนยึดปืนใหญ่พวกมินอ่องลาย แล้วเอามาสู้รบกับพวกมินอ่องลาย ก็เลยยิงโจมตีอย่างหนัก ทำให้ทหารมินอ่องลายได้รับบาดเจ็บกันไปหลายนาย แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากองกำลังทหารมินอ่องลายกลุ่มนี้เสียชีวิตไปกี่นายนะครับ แต่เมื่อวานนี้ปืนใหญ่น้องๆเยาวชนแตกได้รับความเสียหายเกิดขึ้น แล้วน้องๆเยาวชนบาดเจ็บกันไปอีกสองนายที่ปืนใหญ่แตกนะครับ ที่สู้รบกับพวกมินอ่องลาย ปืนใหญ่นี้อาจจะเก่าไปหน่อย แล้วน้องๆเยาวชนใช้งานหนักก็เลยแตกขึ้น ทำให้กลุ่มเยาวชนได้รับบาดเจ็บกันไปสองนายด้วยกันครับพี่น้อง ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพก็กราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
နော်လေ။